มาตำส้มอยู่กลางป่า
ไม่สิลง
ยางตั้งเล็กว่ากู
อุ้ย
กินข้าวเที่ยง
บ่ไปดอกบัวอยู่วะ
คนตั้มกะตั้มคนตัดขาเฮ็ดกะตัด
เอามาเอามาครบเครื่องเลย
คนกินก็กินรับรุ่นเท่าแล้วไว้ว่าสนอก
คนกินก็กิน
กระสอนก็บ่มีเว้ย
นี่เลย
ปุ่นกระบวงอยู่รถ
พอบ้านลง
ทีมงานสายเลาะ
บ่เอาหมดพลังสวย
อีไอแม่ที่แม่ก็เต็มตาเลยเว้ยมีแต่ดอกงาม
เด้อกินตำบักฮุงกับทีมงานใช้เลาะ วันนี้พามากินข้าวปลา
เก็บเห็ดขม
มามามาข้าว
ใช้เลาะคือ
ขนมก็มีเห็นบ้านี่
สายเสมอ มามาได้สายเสมอวันนั้นเว้ย
ไปเสมอ
แม่
วันที่หาไว้กูละลูก
แม่เห็น จนเขาได้โทรนำ
กูละลูก
ตั้งแต่ที่สาม
ตัว
ไปเสมอคือเก่าละ
เนี่ยมันเน่าแล้ว เป็นหยัง
มันสิล่า
เฮ็ด ตรงเนี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าอีกมื้อนึงครับ
เปลี่ยนปลา
เปลี่ยนหมายเปลี่ยนหมายแนมเห็นต้นยูคาแล้วครับ พาพี่น้องมารอเห็ดขม เพราะว่าเห็ดขมออก เมื่อวานเขาเจ้าได้ มื้อนี้พิกัดเฮาก็อยู่บ้านหัวพี่เนาะครับ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ตำบลบ่มั่นใจเด้อครับแต่บ้านหัวพี่ครับ ครับลุยไปลุยไปรุ่นต้องกันว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้ เปลี่ยนหมายมาป่าเห็ดขม รถก็หลายคนก็หลายครับมื้อนี้ ข่าวว่าเห็ดออกแต่เมื่อวานพุ่นครับ ไปครับไปลุยกันเลยครับ ตุ่มกำลังงามครับ ผึ่งเหลืองดอก อ้วนขาวอ้วนเลยครับ บานแล้วครับ ตัวที่สอง สองดอกกำลังงามครับ กำลังดอกน้อยๆครับ
ดอกเพิ่นงะแล้วเนาะ
ตัวที่สาม ดอกนี้
นี่รุ่นนี้ของ ที่จุ่มใหญ่ๆ
กำลังตูมม่วงๆเลยครับ ตัวที่สอง โอ้ยเขาเจ้าเมินเก็บแต่เมื่อวานแล้ว
คนหลายเนาะ มันนั้นก็
ตุ่มหมวงงามๆเลยครับ
ตัวใหญ่เจ๊ อือ
ตุ่มหนึ่ง ขาวอ้วนๆอือ หลงๆขาวอ้วนๆเลย เก็บในฟังหวยในหูหวยว่าท่านมีน้ำ สีสวยสดใส ดอกหนึงข้างหลัง โอ้อยู่ข้าง ดอกในฟังหวยเริ่มเริ่มน้ำว่าท่านมีครับ สามดอกครับ ดอกนึงหยิบไปน้ำใบใหม่
จำพอดึงหยากขา ดอกใหญ่ดินี่ อือ ขา
มันกำลังงามครับ เห็ดเพิ่นออกแต่เมื่อวาน ได้ข้าวมื้อนี้ก็เลยมาครับ กำลังงาม ดอกแข็งดีครับเลยครับ กำลังงามเลย
สองตูมใหญ่ๆ
ปลาเห็ดขมข้นกันหลาย ปลาแตกเห็ดเริ่มออกแต่เมื่อวานแล้วครับ
ที่มันได้คนเอาหน่อย
มาทั้งพี่สองตุ่มงามๆ นี่ขาวล้วนเลยครับ ดอกหนึง ตุปุเลยสองสองตูม นี่ก็เพิ่นเก็บไปแล้วนะครับเด่นเพิ่นเลย
คนก็หลายเนาะ มีแต่หนอก
อืม ตุ่มหนึ่งครับ สองต้น เขาเจ้าย่างเก็บออกก่อนล่ะ ตัวขางามๆเลย อืมตัวดอกงามๆเลยครับ ขากันใหญ่ เฮ็ดมื้อนี้ดอกกำลังงามบ่มีหม่องตีเลยครับแข็งโปกเลย กำลังงะได้ที่บ่ทันบานครับ เป็นเงาเลยครับ เกิดกำลังตุ่ม วันนี้ถือว่าเฮ็ดออกออกทั่วเลยครับสังเกต
ว่าเป็นเชียหลายสัตว์
กันมี ต้นยูคางานยูคาหม่องใดออกทุกงานครับ ออกไปทุกงานเลยเพราะว่าห้อยเคี้ยวห้อยเก็บทุกงานก็มีแต่เด่นเพิ่นล่ะครับ ให้เพิ่นเก็บมือว่าน ต้นยูคาหน่อยๆก็ยังออก ตัวที่สาม คิดฮอดแต่บ้าน บ่พิลมแล้วคันเฮ็ดออกจังซี่ มื้อนี้บ้านนั้นก็อาจสิออก
ไก่กันเนาะ
แม่น
อุ้ยขางามแท้ อืม อุ้มหนึ่ง
น้ำจังสีเพิ่นยังออก
ออกทั่วเนาะ
ม่วงๆสวยๆ
นี่ได้รุ่นนี่
ขนาดต้นยูคาหน่อยๆครับต่อเพิ่นยังเกิดเลย รอบนี้คือว่าออกคักอยู่
เลือดขาดเลย
ผมบ่เป็นตาออกก็ได้เก็บ ดอกนึง
ไข่
นี่
นี่กะ แม่งยากเนาะ
บ่แน่บัน บ่พิลม นั่นแหละ อีกดอกหนึ่ง สองตัวคู่กันอยู่สอง นี่สามดอก อีกทั้งพี่ดอกหนึ่งมีจะมีหมูอยู่บ่
ไอ้ดอกหนึ่ง
สอง
สองดอก
สองดอกหน่อยคู่กัน
สามดอกสี่ดอก เออ ค่ะ ดอกนี้เราไปพอผลจุ่มหนึ่ง ผลขอแนมไปพออยู่
นี่ต้องผิดเป็นเงาเลยสองเงาครับ อันนี้สองเงาสองเงา สองเงางามๆเลยครับ ละสี่เงานี้เจ็ดพุ่น เงาที่สองเจ็ดดอก อยู่สามครับ
สามสี่
สามสี่มันมีบริษัทมีดอกบานใหญ่อยู่นี่กำลังงาม
ห้าคน รุ่นนี้กำลังแสบเลย
ชนิดนี้ซื้อง่ายขายคล่อง
พี่
บตีน้ำเห็ดขมขายง่าย ซื้อง่ายขายง่าย
คือดึงยากแท้
คู่นี้ก็งามครับ อืมคู่นี้
อืมยางงามเลย ขาวอ้วนตุปุ
คุณดอกหนึงข้างหลังแมนอยู่เนี่ยไปม่วง
แม่นบ่
ๆ
ไหนดูสิ โอ้ แมนแมน กำลังแตกเออแตกต่อ อืม
มองหาดอกงามๆเลยครับ
ขาเพิ่นดูพี่ อืมงาม อืม
เอางามๆเลยครับ
ดอก
ตามเงาเลย ต้องพี่ดอกหนึ่ง นี่ พูดตุ่มหนึ่ง เห็นบ่ พูดพูด
ผู้คนนะ
เออ ผมไปเห็นแต่ใบใหม่สองดอกคนละเนี่ย
อืม
ตุ่มงามๆกำลังม่วงๆเลย หญ้าก็ว่าบ่หนาปานใดกัน เนี่ยหาเพิ่นหญ้าคือกันครับ เพราะดอกเห็ดเพิ่นก็บ่ทันใหญ่ปานใด
ดอกเข็ดกำลังหนาหัก
ก็ต้องเปิดคือเก่า
ไปเขาเจ้าเอาไปก้อนแล้ว
เบิ่งก็ว่าบ่หนาปานใดเด้หญ้า ตอนนี้ก็สี่หาดอกครับ
เปิดเอาปานเขียด <laughs> นี่ดอก มันคืองามแท้
ทั้งที่สอง
ไอ้ดอกหนึ่ง
ที่ ตอนนั้นสอง ทั้งตูมแล้วมาทั้งผีสี่ มาทั้งผีเงางามๆเลย
เอาไว้กี่ก้อน กลับไปกลับมาก็พอ
แข็งปกเลยครับ สาม ขาอ้วนๆครับ
พัดลมปักน้องได้ไหม ไหนเดี๋ยว ถอดย่างลูก มึงมึงขวดนมน้องน้ำในบอลนอนนะน้องแล้วออกมาบอขวดนึง
ที่สอง
มึงเช้าพิมพ์อาทิพิมพ์ได้ได้ลูกได้ลูกเอาขวดนมออกมานำบอ
ดอกของดอกนี้งามค่ะ
เขาแป้ลงมาเลยลูกมันสิเน่าไว้
อยู่เป็นแป้นเองเนาะ
ครับครับแค่นี้แล้วครับ
สามดอกเป็นสัน อุ๊น้ำ
ดอกสีมันจุ่มหน่อยๆ
อุ๊น้ำ
น้ำสัง ดอกนี้สีม่วงสวยมาก เป็นดอกหนึ่ง สวยๆเลยข้างใน ดอกหนาๆ
ขายาว เห็นดอกเดียว
อีกดอกหนึ่งอยู่เริ่มๆ
เห็นมันเลยเด้อ
ข้างห้วยข้างห้วย
อ้าวเอาไปลิง สองดอก
ทางก็มีแม่แม่ เออทางข้างนี่เด็กก็ได้ลูก
งาม
จุ่มนี้งามๆเลยครับ สีดอกสวยๆกำลังม่วงดอกหนาๆเลย ขาอ้วงๆ จุ่มม่วงๆครับ สองดอกสวยๆ ก็ไม่เหงาหยาเลย
ว่าผู้ใดเกลี่ยคักเกลี่ยแหน่
อุ้ยดอกนี้ งามคักเลยครับ สรุปความหมานของเฮามื้อนี้พี่น้อง เปลี่ยนไม้พาพี่น้องเปลี่ยนไม้มารอปลาเห็ดขม เห็ดขมดอกกำลังงามเด้อครับ แต่เพิ่นออกมือที่สามล่ะมื้อนี้ คนในพื้นที่เพิ่นนะเพิ่นมาเก็บมื้อนี้มือที่สาม ว่านเพิ่นได้เป็นกับปุ๋ยเป็นหาบ นี่ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งกับหมานอยู่ เห็ดดอกกำลังงามมันก็บ่ทันบานอยู่ครับกำลังงามงามดอกม่วงๆพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับเพื่อนขยายมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
คลิปหน้าพอกันไหมจ้า กลับบ้านแล้วค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ